สภาพตอนนี้ บ่อปลาอันสวยหรู <laughs> ผ่านไปไม่นานจากสวนสวยๆ หายไปแล้ว หายไปในพริบตาเลย นี่ ที่แรกตรงนี้เป็นบ่อปลาใหญ่ๆ ตรงนี้ขอบตรงนี้จะไม่มีเลย มันจะเป็นขอบบ่อปลาแล้วก็มีขอบเล็กๆ ใต้ต้นมะกอกตรงนู้น แค่ประมาณ 2 เมตรเอง แล้วก็ลาดชันมา แล้วก็จะเป็นบ่อปลาใหญ่ๆเลย 2 บ่อ ถมไป 470 คันรถ 6 ล้อเล็กอะ่ะ แล้วตรงนี้อีกต่างหาก เนี่ย อันนี้เอามาสนับสนุนเพิ่มทีหลัง ทรายเม็ดทรายแม่น้ำอ่ะ ทรายผสมหินอ่ะ นี่ทำให้แบบว่าแน่นๆ ตรงนี้จะสูงกว่าตรงนู้น ตรงนี้น้ำไม่ท่วม ตรงนี้น้ำท่วม ตรงที่เห็นด้านหน้านู้นน้ำท่วม จากสวนสวยๆ สู้ไม่ไหวก็เพราะหญ้านี่แหละ จากที่เห็นเป็นคันสวยๆ เห็นเป็นรั้วของหมู่บ้านจัดสรร หายไปในพริบตา เขียวชอุ่มสวย สวนมะเขือล้างไปหมดแล้ว โห ไม่กล้าขึ้นเลย ไม่ขึ้นไปไม่ได้เลยอะ หนูไปเปลี่ยนรองเท้าบูทก่อน ตรงนี้น้องเขาตัดไว้ตรงเนี้ยลานแถวเนี้ยมันก็จะมีเห็ดออก ตรงนี้น่าจะถมแบบขอบตรงนู้นอะคือขอบของคันบ่อเมื่อก่อน ระดับนั้นอะน้ำไม่เคยท่วมสักปี อันนี้คือดันดินจากตรงเนี้ยด้านนู้นมาด้านนี้ปรับระดับให้มันเท่ากัน อันนี้ก็ยังซุดยังยุบเป็นที่ๆนะ เนี่ยเขาก็กองไว้อย่างดีแล้วล่ะ ไก่มันมาเขี่ยหมดเลย พอไก่เขี่ยเสร็จปุ๊บหมดเลยเห็ดหมดเลยนี่แล้วก็โอ้โหทำไอ้ปักไม้ไผ่ไว้ทีนี้มันไหลไม้ไผ่มันผุใช่ไหมอันนี้ก็ขยะใบไม้เศษขวดเศษโฟมที่บ้านจัดสรรเขาข้างบนอ่ะอาจจะไม่ใช่บ้านจัดสรรก็ได้ข้างบนก็ทำมาไหลมาตามน้ำ เราก็ว่าเราก็เก็บหมดแล้วนะ เห็นไหม เศษพลาสติกพวกเนี้ย เนี่ยสูงขึ้นมาเยอะเลยอะ 30 เซนได้มั้ง ฟุตหนึ่ง 50 เซน มันจะลาดเอียงมาเรื่อยๆ พอถมเสร็จใช่ไหมแมคโครขึ้นโกยแล้วทีเนี้ยมันเป็นทรายแล้วมัน รถไถมันดันไม่ได้ มันก็ต้องเว้นช่วง แล้วก็ให้รถไถมาทยอยไถดันดินให้มันปรับระดับให้มันได้ คิดดูเหอะเอารถกระบะมาขนเอาอะ มอเตอร์ไซค์นี่ต้อง2 รอบอะ ตอนนี้แบบว่ามันไก่มัน แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเห็นไหม ไก่มันก็ถูถูถูเขี่ยเขี่ยเขี่ย หมดกัน ตรงนี้ทำไมดินหายไป ช่วงมันต่ำ อ๋อหรือว่า มันหายไปจริง เนี่ยมันบุ๋มตรงเนี้ย แล้วมันพูนขึ้นตรงนี้ หรือว่ามันเป็นจอมปลวก น่าจะเป็นจอมปลวกพูนขึ้น แต่มันก็มีคันดินมาถึงตรงนี้ แปลก เห็นไหม แหว่งไปเลย จากที่เคยพามาดู มันก็เห็นอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเมื่อก่อนอะฟากนู้นอะ จะต่ำกว่าของเรามากๆเลย ตอนนี้เขาจะสูงกว่าเราประมาณสัก50 เซนได้ ตรงเนี้ยน้ำท่วม มุมนี้เลย ขึ้นมาประมาณสัก ครึ่งหน้าแข้งอะ จากที่ทำขอบไว้ กลัวน้ำมาอีก เห็นไหม มีคนช่วยเขี่ย ที่ตรงนี้เป็นแต่ทราย แถวเนี้ย คืออันนี้ดินมาจากก้นบ่อนะ ดูดิ กอไผ่กอนี้มันเคยล้มแล้ว นี่ แล้วก็ฝังลงไปใหม่ ก็ตายแต่ข้างล่างก็ยังออกมา แตกออกมาใหม่ เดี๋ยวก็คงแทงหน่อ เพราะตรงโคนต้นมันเป็นทรายอันนี้ก็ฝังลึกอันนี้ฝังลึกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นดิน โอ้ อาเขาปลูกไว้ บวบ อุ้ยเยอะเลย โอ้ แอบเก็บดีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไก่เข้ามาเขี่ยหมดเลย ต้นเนี้ย แสบ ตัดเท่าไหร่ก็ไม่หาย ไม่รู้มาได้ยังไง ปลิวมาได้ยังไง แถวนี้ก็ไม่มีใครปลูก เนี่ย อันนี้เขาถอนทิ้งนะเนี่ย พอมาลงที่ใหม่มันก็พยายามเอารากลงพื้นเหมือนเดิม เมื่อก่อนตรงนี้มันมุดเข้าแทบจะไม่ได้เลย แสดงว่ากิ่งข้างล่างนี่มันหักมาลงมาข้างล่าง เนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ยแสดงว่ามันหักลงมา เมื่อก่อนนี้รถไถเข้าไม่ได้เลย ตอนนี้เข้าได้แล้ว สูงโปร่ง ปลวกเยอะมาก ขึ้นไปข้างบนเลย พาชมสวน แต่ตรงนี้มันจะลาดเอียง ตรงนู้นจะสูงกว่า ตรงนี้จะเอียงต่ำ มันถึงตรงนู้น ตรงนี้ดินไม่ถึง ไม่ได้ระดับ เดี๋ยวต้องมาเก็บพวกเศษขวดเศษอะไรนี่ก่อน เขามาทำไว้แล้วทีนี้หญ้ามันขึ้น อ้าว อ๋อ คิดว่าอะไร พรม เนี่ยหญ้าตรงเนี้ย ทำไมมันงามจังเลย แต่ที่เห็นโล่งๆนี่เหมือนเขามาขอตัดหญ้าให้วัวนะ เขาใช้รถไถตัดอะ เกี่ยว ไม่เคยเก็บเลยนะ ทุกปีอะ ปล่อยให้มันทิ้งร่วง ร่วงมาก็กลายเป็นปุ๋ย เดี๋ยวปีนี้ก็จะดูแลให้ดี ปีหน้าเห็ดจะได้มีเห็ด แล้วก็จะเก็บไก่ให้หมด <laughs> เมนูอะไรก็สรรหา ไม่รู้จะสรรหาว่าอะไรดี เก็บไก่เนี่ย นึ่ง ต้ม แกง ธุรกิจมืด